แม่คุณแม่ชะอ้อนยิ้มสุข พระคุณแม่ยิ่งใหญ่แสนไพศาล เลี้ยงลูกหลานเติบใหญ่ให้เก่งกล้า ด้วยความรักห่วงใยใจเมตตา ด้วยมือแห่งชาวนาผู้ฝ่าฟัน แม่เคียงข้างร่วมทางสู้คู่คุณพ่อ ร่วมถักทอก่อร่างอย่างแข็งขัน สร้างครอบครัว <coughs> ที่อบอุ่นหนุนชีวัน แม่ขยันหมั่นเพียรและอดทน แม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้าน ชอบทำทานแบ่งปันไปไม่หวังผล อัธยาศัยไมตรีกับผู้คน ดุจหยาดฝนคือหยาดงามแห่งน้ำใจ แม่ศรัทธาเลื่อมใสพระไตรรัตน์ จึงเข้าวัดสดับธรรมนำวิสัย สั่งสมบุญเสมอมาลูกพาไป ทั้งใกล้ไกลได้ร่วมทางสั่งสมบุญ แม่เป็นแบบอย่างให้ได้ซึมซับ ลูกหลานรับแบบอย่างดีที่อบอุ่น ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นต้นทุน จึงนำหนุนให้ลูกหลานนั้นมั่นคง แม่จะอ้อนจรจากสู่ฟากฟ้า บุญผลาทั้งหมดโปรดนำส่ง สู่สวรรค์ชั้นเลิศเกิดดำรง ขอแม่จงเป็นสุขทุกวันคืน ด้วยรักและอาลัยจากลูกหลาน บุญนาตรีวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางขาม อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ผู้ประพันธ์